อ่านับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงบ่ายๆเย็นๆแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหเมื่อวานนี้ครับเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเจอกับคริสตัลพาเลซอ่ะเอริกเทนฮากครับมีจังหวะเม้งแตกเล็กน้อยครับบอกว่าเล่นเชี่ยอะไรนะครับช็อตที่ เดเคอา ครับสาดบอลทิ้งนะครับโอ้โหมาฟังกันหน่อยนะครับ เอริกเทนฮากเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความจริงจังในการสร้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นมาใหม่นะครับหลังปรากฏคลิปสั้นๆเทนฮากเนี่ยปรี๊ดแตกใส่ชาลีซาเวียตครับที่ไม่ถอยลงไปช่วยรับบอลจากดาบิดเดเคอาจนต้องสาดบอลทิ้งออกมาจากหน้าประตูของตัวเองในเกมอุ่นเครื่องชนะคริสตัลพาเลซเมื่อวานนี้ครับสามประตูต่อหนึ่งครับปีศาจแดงยุคใหม่ของเอริกเทนฮากครับยังคงสร้างผลงานน่าประทับใจอย่างต่อเนื่องสามารถเอาชนะคริสตัลพาเลซไปสามประตูต่อหนึ่งในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่ออสเตรเลียเมื่อวานนี้ครับช่วงเย็นนะครับ ภาพรวมของทีมเนี่ยทำได้ดีครับแต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเห็นได้ชัดเลยว่าเทนฮากเนี่ยยังไม่พอใจหลังปรากฏเป็นคลิปช่วงท้ายเกมจังหวะที่เขาตะโกนด่าเจ้าหนูซาเวียตว่าชาลีเล่นเชี่ยอะไรอะเอริกเทนฮากเนี่ยไม่พอใจลูกทีมครับในจังหวะบอลถูกจ่ายคืนหลังให้เดเคอาก่อนจอมหนึบเลือกที่จะสาดบอลทิ้งยาวขึ้นมาข้างหน้าเพราะไม่มีเพื่อนเนี่ยถอยต่ำลงไปรับบอลจากเขาเลยช็อตนี้เองครับที่ถูกตัดนำมาเผยแพร่บนโซเชียลมีเดียพร้อมกับตั้งคำถามว่าใครผิดระหว่างผู้รักษาประตูหรือชาวีซาเวียตที่เล่นในบทบาทมิดฟิลด์ตัวรับแต่ไม่ยอมถอยต่ำลงมาเพื่อเพิ่มทางเลือกให้เดวิดเดเคอาเลือกที่จะจ่ายบอลให้ top comment หนึ่งครับตอบได้อย่างน่าสนใจว่านี่แหละคือสาเหตุที่เทนฮากอยากได้เฟรงกี้เดยองมาเสริมทัพเขาเนี่ยไม่พอใจที่ชาลีซาเวียตไม่ถอยลงไปรับบอลในฐานะ ซี ดี เอ็ม หรือว่าตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับทั้งนี้ครับทัพปีศาจแดงยุคใหม่ของเอริกเทนฮากครับมีผลงานอันยอดเยี่ยมมากครับในการทัวร์เอเชียครั้งนี้หลังเอาชนะลิเวอร์พูลสี่ประตูต่อศูนย์เมลเบิร์นวิกตอรี่สี่ประตูต่อหนึ่งและคริสตัลพาเลซอีกสามประตูต่อหนึ่งพร้อมกับฟอร์มที่ดีขึ้นของมาคัส รัชฟอร์ดและอองโตนี่มาเซียลนะครับโอ้โหใครผิดใครถูกไม่รู้ครับเมื่อคืนนี้นะครับโอ้โหแต่บางคนก็บอกว่าจะบิดจีแกผิดบางคนก็บอกว่าชาลีซาเวียตผิดนะครับโอ้ทุกคนคิดเห็นในคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับผม